สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำริมูรุนะครับ ของอันที่หนึ่งมาตีตัวอันนี้ให้มันได้อันนี้นะครับ อันที่สองมาตีตัวนี้ให้มันได้อันนี้ และของอันที่ 3ให้มาตีตัวนี้ให้มันได้อันนี้นะครับ และของอันที่ 4 มาตีตัวนี้ให้มันได้อันนี้ ของอันที่ 5 มาตีตัวนี้ ให้ได้อันนี้ และของอันที่ 6 มาตีตัวนี้ให้ได้อันนี้ พอได้ครบแล้วเดินมาเสกบอสตรงนี้ บอสจะเกิดตรงนี้ พอตีได้แล้วเดินตามผมมากดอันนี้ ไปแล้วครับกดติดตามให้ถึง 50 ซับด้วยนะครับ